สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนพับ กล่องดินสอกัน มาพับไปเลยนี่เต็มกระดาษเลย อันดับแรกอ่ะให้พับอย่างนี้ไม่ต้องให้ชนให้เกินไปเลย ดู เห็นไหมตรงเนี้ยให้เกินไปเลย พอเกินเสร็จแล้วอ่ะเราให้พับตรงนี้ เปิดออกเปิดออก ก็จะได้รอยพับมุมตรงนี้นะ แล้วก็ พับอีกทีหนึ่งตรงนี้ พับอีกทีหนึ่ง ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็ ต่อไปอ่ะมันก็จะมีด้านหนึ่งเอาด้านไหนก็ได้อ่ะ ให้ฉีกเลยเนี่ยเห็นปะให้ตรงรอยพับนะนี่รอยพับแล้วนะ แล้วก็ฉีกไปเลย ฉีกนิดเดียวฉีกนิดเดียว เราฉีกนิดเดียว อีกด้านก็เหมือนกัน ฉีกนิดเดียวเนี่ยแค่นี้ แล้วก็ ที่เราฉีกอ่ะ อันนี้ที่เราฉีก แล้วเราก็พับ เข้าไปเลยที่เราฉีกเราพับเข้าไป ตัวนี้ก็พับเหมือนกัน นี่ ให้พับอย่างเงี้ย แล้วก็ พับอย่างนี้ให้บีบไปสามรวบ เก็บเข้าไป ตรงนี้บีบ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เก็บเข้าไป นี่ก็จะได้แบบนี้แล้ว ก็สามารถปิดได้ นี่ ก็จะปิดได้แบบนี้ เปิดได้ปิดได้ ถ้าใครอยากให้มันสวยก็ ที่เราฉีกนะก็ให้พับอย่างนี้ได้ ถ้าใครอยากให้มันสวย ใครอยากให้มันปิดได้เปิดได้ และอยากให้มันสวยก็ พับอย่างนี้ได้เลย อันนี้พับเยอะๆ แล้วก็พับเหมือนเมื่อกี้เลย บีบอย่างนี้ เก็บเข้าไป แล้วก็บีบ และก็เก็บเข้าไป ก็จะได้แบบกล่องแบบนี้แล้ว ก็เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ ปิดได้ จะเป็นแบบนี้ ปิดได้เปิดได้ ก็จบละ ปิดคลิปปิ๊บ